ทุกคนมีต่อมสุขใจ ต่อมสุขใจมันอยู่ตรงไหนกันนะ มาค้นมาหาด้วยกัน มายิ้มหัวเราะเล่นกัน ที่ไร่ใจยิ้ม พักงานไว้ก่อนเถิดนา หยุดเวลามาวางตรงนี้ที่ฉัน ชีวิตมีค่ามากมาย มาหาความหมายด้วย
จริงๆ ตอนนี้ในแง่ของมหาลัยความสุขเนี่ยเราเป็นแหล่งรวบรวมนะครับว่าเป็นศาสตร์ของการสร้างความสุขในหลาย ๆ มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสุขในแง่ของร่างกายทำยังไงที่ร่างกายจะมีพลังมีสุขภาวะที่ดี ในแง่ของการสร้างอารมณ์นะครับที่จะไม่เครียดทำยังไงที่จะโล่งโปร่งสบาย หรือการสร้างในแง่ของความคิดที่จะมีอะไรฮะเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีชีวิตที่สมดุลสุดท้ายเลยก็มี spiritual ก็คือว่าทำยังไงที่จะอยู่กับสังคมอย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เล็กที่สุดคือครอบครัว ทีมงานและองค์กรนะครับ ซึ่งตรงนี้ในอาจารย์หนิงก็เลยอยากจัดเป็น festival เพื่อเผยแพร่ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศของงานเราอยากให้เป็นเหมือนอบอุ่นเนาะแล้วก็ไปกันเองเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งนะคะแล้วก็กลับมาบางอย่างที่เราอาจจะต้องตามหาบางสิ่งบางอย่างนะคะความสุขอาจจะดูเหมือนเป็นคำนิยามที่ดูเรียบง่ายเนาะแต่ความสุขบางทีเนี่ยพอมันนิยามจริงๆเนี่ยเราบางคนวิ่งตามหาความสุขแล้วค้นหาความสุขไปทั้งชีวิตนะคะแล้วก็ไม่พบนะคะจนมาถึงจุดหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเขาต้องมาถึงคำถามที่ว่าเอ้ย เขาทำอะไรอยู่กับชีวิตนะคะบางคนมีความเครียดนะคะเบิร์นเอาท์หรือบางคนซึมเศร้าเป็นโรคร้ายๆอย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะหรือว่าโรคต่างๆมากมายนะคะทำให้เขา ต้องกลับมาถามคำถามนี้กับตัวเองที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งที่จะรวบรวมสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ให้บรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองแล้วก็ค่อยๆมา เราอาจจะไม่ได้บอกคำตอบทั้งหมดนะคะอาจารย์แต่ว่าให้ทุกคนมาช่วยกันหา solution หรือว่ามาเติมเต็มนะคะความสุขในองศาที่ หายไปค่ะประมาณ
จริงๆในแง่ของงานเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 3-4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการกลับมาค้นหาตัวเอง ว่ารากแก้วความสุขที่ใช่พลังชีวิตอยู่ที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงสุขก็คือมาปรุงความสุขที่เราเจอเนี่ยกับคนที่รักที่มาด้วยกันนะครับ ว่าทำยังไงที่จะเกิดครอบครัวสุขสันต์ทีมงานสุขสันต์องค์กรสุขสันต์เสร็จแล้วเราก็จะมาหากระบวนการในการที่ดูซิว่าความสุขของเราที่มีเนี่ยจะเป็นความสุขที่ดีต่อใจเรา ดีต่อตัวเราเองหรือดีต่อโลกไหมซึ่งปัจจุบันนี้ที่ไร่ใจยิ้มเองหรือมหาลัยความสุขเนี่ยก็เป็นต้นแบบของ Carbon Neutral Tourism นะครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนให้เราเป็นต้นแบบตรงนี้ เราก็จะทำให้ทุกคนมาที่เนี่ยรู้เลยว่าเขาปล่อยคาร์บอนขนาดไหนเขาจะรักโลกด้วยวิธีการไหนจบสุดท้ายจะไปปลูกต้นไม้กี่ต้นเพื่อทำให้กิจกรรมที่มาที่เนี่ยนะสมบูรณ์แบบกลายเป็น zero ขึ้นมาหรือตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเราก็มา reflect กันนะครับว่าสิ่งที่เป็นตัวเขาเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงที่เขาจะ connect กับธรรมชาติที่อยู่รอบข้าง สุดท้ายก็เลยก็จะเป็นที่เดินขึ้นเขาไปดูฟูจิเลาขวัญนะครับที่สวยงามในขณะเดียวกันก็จะรู้จักกลับมาถามตัวเองว่าตอนนี้ร่างกายเขามีความสุขแบบไหนเครียดไปหรือเปล่าอารมณ์ของเราเป็นยังไงนะครับระหว่างเดินทางขึ้นไปคนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขร่วมกันไหมหรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งมาในชีวิตเนี่ยเรามีแค่ความสำเร็จแต่ไม่มีความสุข สุดท้ายหลังจากกลับมาจากปีนเขาแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งพิมพ์เขียวของชีวิตด้วยกันนะครับว่าองศาที่หายไปเราจะพัฒนายังไงให้สมดุลขึ้นมาแล้วก็ปีหน้าทั้งปีเนี่ยนะครับก็จะมีแผนงานร่วมกันกับเรา แล้วก็อาจารย์หนิงก็จะเข้ามาช่วยเป็น coaching เป็นคนที่ปรึกษาในการที่จะช่วยทำให้เขาค้นหาความสุขตรงนี้ได้มากขึ้นอาจารย์สร้างเป็นกลุ่ม community ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆเราเชื่อว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขอยู่แล้ว และเป็นความสุขที่เรียบง่ายนะคะแล้วก็เราวิ่งตามหานะคะจริงๆเรามีองค์ความรู้ดีๆมากมายทั้งเรื่องของชุมชนของเราเนาะเรื่องของการท่องเที่ยวหรือแม้แต่กระทั่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รองที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวหลักเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นมีพลังของความสุขอยู่ข้างในที่พร้อมจะเบิกบานนะคะเราก็ทำเรื่องนี้ค่ะเป็นสร้างเป็น community ร่วมกันนะคะแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณชุมชนของเราเนาะชุมชนเลาขวัญชุมชนไร่ใจยิ้มนะคะที่ของเมืองกาญเนาะของชุมชนนี้มีพลังมากๆแล้วก็มีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีพลังนะคะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆที่อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ดีต่อเราเนาะดีต่อใจสุดท้ายแล้วเนี่ยคำตอบบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะอยู่ที่โลกใบนี้ที่ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นนะคะ
สุดท้ายเลยเนี่ยในกระบวนการที่เราทำ festival เนี่ยเราก็อยากจะค้นหาคนที่สนใจเรื่องการเป็นนวัตกรความสุขด้วยนะครับยังมีหลายคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็อยากจะสร้างชุมชนให้มีความสุขโดยสร้างกระบวนการเรียนรู้เหมือนกับที่ไร่ใจยิ้มทำให้กับคนอื่นตอนนี้เราก็จะมีหลักสูตรที่จะช่วย training ให้เขานะครับเป็นผู้ประกอบการ นวัตกรความสุขคือเอาความสุขไปทำให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเอาความสุขไปสร้างชุมชนให้เป็น low carbon เอาความสุขให้กลายเป็นศูนย์ในการปลูกต้นไม้เพื่อที่จะรักโลกขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถจะเผยแพร่แล้วก็สร้างเป็นชุมชนต้นแบบได้ทั่วประเทศนะครับสุดท้ายเลยก็ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่สนับสนุนเราเนี่ยนะครับให้ ลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นต้นแบบตรงนี้เพื่อจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ให้กับสังคมไทยแล้วก็ผมมีความเชื่อว่าถ้าสังคมไทยดีแล้วเนี่ยโลกทั้งโลกอาจจะหันกลับมามองว่าเราทำได้ยังไงช่วยบอกหน่อยเพราะสิ่งเหล่านี้ผมว่าศาสตร์ที่เราทำมาก็คือศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่เป็นศาสตร์ของดินน้ำลมไฟศาสตร์ของพระราชาซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โลกทั้งโลกเนี่ยยกย่องอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราทำให้มาเป็นรูปธรรมเราทำให้คนในชุมชนสามารถจะเป็นต้นแบบตรงนี้ได้ ก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสนับสนุนเรานะครับที่จัด festival ตรงนี้ขึ้นมา
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงยาวไกลเป็นกำลังใจส่องนำทางให้เธอคอยเป็นพลังให้เธอหาจนเจอจนค้นพบความสุขใจ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 